สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมกับจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้ผมก็มี รุ่นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่จะมาแนะนำนะครับผมเป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ จะเป็นรุ่น Everest สี่คูณสี่ Bi-turbo นะครับ ตัวนี้ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท สำหรับคันนี้เป็นสีพิเศษสีขาวมุกก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็จะเป็นราคา หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับ สำหรับเจ้าตัว Everest สี่คูณสี่ ตัวท็อปคันนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมเป็น เครื่องยนต์ Bi-turbo นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ ในเรื่องของตัว ออปชั่นที่ให้มานะครับผมจากโรงงานก็จะมี ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะผมเป็นไฟหน้าแบบอัจฉริยะนะครับผมก็ จะปรับเปลี่ยน ตามรูปแบบการขับของ คนขับนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าพร้อมกับตัว ตรวจจับนะครับผม วัตถุที่อยู่ด้านหน้าช่วยเบรกให้อัตโนมัตินะครับผม รวมไปถึง กล้องที่อยู่ บนกระจกหน้านะผมที่ช่วย ปรับไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ยังมีเทคโนโลยีขั้นสูงในการช่วยเหลือการขับขี่นะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะพา ท่านผู้ชม เข้ามาชมพร้อมๆกันแต่ละจุดนะครับผมว่าเจ้าตัว Everest ตัวท็อปคันนี้ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็ คุ้มค่ากับราคาไหมที่อยู่ที่ ล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงลองตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ หลังจากที่เราดูรอบๆตัวรถกันแล้วนะผมคราวนี้เราลองเข้ามาดู ทุกส่วนนะครับผมแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ้าตัว Everest สี่คูณสี่ ตัวท็อปคันนี้กันดูนะครับผม เราเริ่มตั้งแต่ตัว body กันก่อนเลย ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับตัว body ของเจ้าตัว Everest ตัวท็อป หรือว่ารุ่นใหม่เนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยทุกรุ่นดีกว่าครับผม นะครับ ตัว body เนี่ยจะ ดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะผมเพราะว่าทาง Ford เนี่ยได้ทำการ ขยายตัว body ของเจ้าตัว Ford Everest ทุกรุ่นนะผมให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ ทำการขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นกว่าเดิมเพื่อ ช่วยในเรื่องของการขับขี่ให้ยึดเกาะแล้วก็ทรงตัว วิ่งบนถนนได้ดีมากขึ้นนะครับผม มาในส่วนของการดีไซน์ออกแบบเนี่ยก็ออกแบบมาใหม่ตั้งแต่ตัวด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ตัวไฟหน้านะผมที่ออกแบบมาเป็นลักษณะรูปตัว C ให้มีลักษณะใหญ่ขึ้นนะครับผม พร้อมกับ ปรับให้ไฟเนี่ยเป็นอ่า แอล อี ดี แต่สำหรับตัวท็อปเนี่ยจะเป็นไบ แอล อี ดี นะครับผม สำหรับไฟไบ แอล อี ดี เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือจะเป็นไฟหน้าแบบอัจฉริยะนะผมตัวนี้ มันจะทำงานควบคู่ไปกับระบบ การขับขี่นะครับผมของ พวงมาลัยเลยก็คือ ถ้าเราหมุน ไปซ้ายไปขวานะผม ตัวไฟเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนให้ เราตาม การขับขี่ของเราตามพวงมาลัยของเรานะผมถ้าเราหมุนไปซ้ายมันก็จะไปซ้ายหมุนไปขวามันก็จะไปขวานะครับผม แล้วตัวนี้มันก็ยังมี ปรับไฟสูงไฟต่ำให้เราอัตโนมัติในระยะเวลา แบบว่าที่เราวิ่งนะครับผมคันเดียวบนถนนทางโล่งๆมืดๆนะครับผม อ่ามันจะมีเรดาร์อยู่ที่หน้ากระจกนะครับผมตัวนี้มันก็จะตรวจจับถ้าไม่มีรถอยู่ในระยะนะครับผมมันก็จะเปิดไฟสูงให้เราอัตโนมัติเพื่อที่เราจะได้มองเห็น ถนนหรือว่าทางที่เรากำลังจะเดินทางอยู่นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ยังมีตัวไฟ daylight ด้านหน้านะครับผมเห็นไหมครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับตัวนี้ เป็นไฟวิ่งกลางวันนะผมตัวนี้รูปตัว C เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับผมมาในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยออกแบบมาใหม่ให้ดู สวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นมีช่องระบายอากาศเพิ่มขึ้นนะครับผม ตกแต่งเป็นสีโครเมียมนะผมแล้วก็ ตัวกระจังเองเนี่ยก็จะเป็นสีกาไฟต์พร้อมกับ ช่อง ระบายอากาศนะครับผมขนาดใหญ่ เยอะมากนะผมเพื่อที่จะรองรับนะครับผมให้ลมเนี่ยสามารถผ่านเข้าไป ถึง ตัวหม้อน้ำหรือตัวอินเตอร์เนี่ยได้นะผมเพื่อช่วย ระบายอากาศระบายความร้อน ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ได้ดีนะครับผมตัวนี้ ตัวด้านหน้าเนี่ยยังมี กล้องนะครับผมสามร้อยหกสิบองศานะครับผมที่อยู่ตรงใต้โลโก้นะครับผมพร้อมกับ ที่ฉีดนะครับผมที่ฉีดน้ำฝน เนี่ย ที่ฉีดน้ำอ่าที่ฉีดน้ำนะผมข้างใต้กล้องเนี้ยไว้ทำความสะอาดหน้าเลนส์กล้องนะผม ตัวนี้มันจะทำงานควบคู่กับ ตัวที่ปัดน้ำฝนหน้ากระจกเลย นะครับผมถ้าเรากดฉีดมันก็จะฉีดตามตรงหน้าปัด ตรงกระจกด้านหน้าแล้วก็ตรงกล้องด้านหน้าสามร้อยหกสิบด้วยนะครับผมตัวนี้ ต่อมาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับผมด้านหน้าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ หกจุดนะครับผมตั้งแต่ด้านข้างตัวรถมาด้านหน้าเนี่ยนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับผม แล้วก็ตัว เซ็นเซอร์นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกล่องเซ็นเซอร์นะครับ ช่วยตรวจจับวัตถุนะครับผมด้านหน้าตัวรถนะครับผมแล้วก็จะช่วย ทำการเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับผม ใน ความเร็วที่กำหนดนะครับผมก็คือไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวด้านล่างตรงด้านหน้าแชสซีเนี่ยก็จะมีห่วงลากจูงให้ทั้งสองข้างนะครับผมแบบนี้เลย นี่ครับผม ตัวนี้ ต่อมามาดูทางด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยตัวคิ้วล้อเนี่ยจะมีมาให้ จากโรงงานขนาดสองนิ้ว เป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับผม ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยล้อแม็กก็จะเป็น ล้อแม็กขนาดขอบยี่สิบนะครับผม นี่เห็นไหมครับมาจากโรงงานเป็นแม็กเดิมๆพร้อมกับตัวปีกนกแล้วก็โช้คอัพนะครับผม สำหรับช่วงล่างของ Everest ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหวัดลิงก์นะครับผมก็ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นปีกนก คู่นะครับผมอิสระนะครับผม พร้อมบัดลิงก์นะครับผมตัว ช่วงล่างของ Everest นะครับผมก็จะช่วย เรื่องซับแรงกระแทกได้ดีนะครับผม ต่อมาในส่วนของตัว โลโก้นะครับผม Bi-Turbo ที่เป็น สีดำเขียนว่า Bi-Turbo ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีสีโครเมียม กระจกมองข้างขนาดใหญ่สีโครเมียมนะครับผมพร้อมตัดด้วยสีดำ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบองศาอยู่ที่ มุมกระจกนะครับผมพร้อมกับไฟ ส่องสว่างข้างตัวรถนะครับผม ด้านหน้ากระจกเนี่ยก็จะมีตัว blind spot นะผมก็คือตัว ช่วย เตือน นะผมเตือนจุดอับนะผมเวลารถที่วิ่งตามหลังเรานะผมเผื่อเรามองไม่เห็น มันก็จะ ขึ้นเป็นไฟสีส้มๆตรงมุมกระจกตรงนี้นะผมเห็นไหมครับอ่าแบบนี้เลย คันนี้นะผมเราก็ตกแต่งรอพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วติดฟิล์มเซรามิกให้พร้อมกันสาดนะครับผม ตัวมือจับเนี่ยจะเป็นสีโครเมียม เป็นแบบระบบสัมผัสนะผมสามารถใช้มือเนี่ยสัมผัสเปิดปิดประตูล็อกประตูได้นะครับ ตัวนี้ นี่ลองดูรอบๆคันนะครับ ต่อมาด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์หกจุดด้วยกันนะผม อ่าตัวนี้มันจะทำงานนะครับผมช่วยในเรื่องของการถอยนะครับผม ตัวนี้มันจะมี ระบบ คือ ช่วยจอดนะผมในทางคู่ขนานแล้วก็เข้าซองนะครับผมพร้อมกับ ช่วย เตือนนะครับผมเวลาออกนอกซอง นะผมแล้วก็ ช่วยเบรกนะครับผมเวลา มีสิ่งกีดขวางด้านหลังด้วยนะครับผมตัวนี้ ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี พร้อมกับตัว ไฟเลี้ยวไฟเบรกด้วยนะครับผมตัวนี้มีกล้องด้านหลังนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ ฝาท้ายเป็นระบบแฮนด์ฟรีนะผมเปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมกับใช้ระบบ เท้าเปิดนะครับผมเตะเท้าไปด้านตรงกลางเนี่ยก็จะเปิดปิดให้เรานะครับผมตรงนี้ นี่เบาะด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นพับไฟฟ้าเห็นไหมครับทั้งสองข้าง นี่ปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ มีแอร์ถึงด้านหลังมีไฟด้านหลังเห็นไหมครับตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากนะผมนี่ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับผมนี่ ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภายในตัวรถนะครับผม นี่ภายในตัวรถนี่เบาะแถวสองพับเรียบได้เลยนะครับผม เป็นเบาะหนัง ด้านบนหลังคามีพนา พนา ด้านบนหลังคาจะมีสลูปให้นะครับผมนี่ เหมาะสำหรับเวลาออก ไปเที่ยวต่างจังหวัดขับรถชมวิวนะผมชมดาว นะผมนี่กลางคืนสบายมากเลยนะผมตัวนี้ มาดูด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้าก็เบาะคู่หน้าจะเป็นปรับไฟฟ้านะผมแปดทิศทาง นี่แบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรง ตัวนี้ปรับได้สามระดับนะครับผม นี่แล้วก็หน้าจอแสดงผล ฝั่งคนขับขนาดแปดนิ้วแล้วก็ตัวหน้าจอ วิทยุหรือหน้าจอซิงค์เนี่ยขนาดสิบสองนิ้วแนวตั้งนะครับผมพร้อมรองรับระบบ อ่า Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มีแท่นชาร์จแบบไร้สายมาให้พร้อมกับเสียบสาย ยู เอส บี หรือว่า Type C นะครับผม ตัวเกียร์เนี่ย จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะผมควบคุมง่ายนะผมใช้งานง่ายนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าระบบ ออโต้โฮนะครับผมตัวนี้อ่า แล้วก็ Stop and Go นะครับผม ตัวนี้ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะผมสามารถปรับโหมดได้นะผมเป็นขับสองขับสี่ได้นะครับผมอยู่ที่เรา จะเลือกนะครับผมสำหรับตัวใหม่ นี่แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะครับผมช่วยเหลือการขับขี่อีกเยอะมากมายเลยนะครับผมสำหรับในรุ่นนี้ สนใจนะผมก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะผม ทางช่องของ จ๊ะเอ๋ ฟอร์ดปทุมหรือว่าจะเป็นทางเพจหรือทาง LINE นะครับผมสามารถ แอดเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะผมยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะครับ เรามีบริการ จัดไฟแนนซ์ถึงที่นะผมแล้วก็มีบริการรับส่ง มอบรถให้ลูกค้าถึงบ้านนะผม ขอเพียงท่านสนใจนะผมติดต่อสอบถามได้ตลอดยังไงผมก็ ฝากไว้ด้วยกับคลิปรีวิวเจ้า Everest สี่คูณสี่ คันนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คันหน้ารอดูว่าจะมีรุ่นไหนมานำเสนอ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ